สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยถึงเรื่องพระยอดขุนพลจอมสุรินทร์ศรีประทายสมันต์รุ่นแรกของท่านอาจารย์ Audom Chimngam จะสร้างเมื่อปี 2561 เนื้อขาว เรามาดูพิมพ์ทรงกันนะครับ รุ่นนี้หายากครับ เนื้อสีขาวจำนวนการจัดสร้าง 1,000 องค์ สร้างเมื่อปี 61 ครับ ของท่านอาจารย์อุดม ดูพิมพ์ชัดครับ ความลึกของไอ้แม่พิมพ์ ความลึกเส้นตำหนิต่างๆนะครับ คมชัดครับ พระรุ่นนี้ ถ้าของปลอมจะไม่คม จะเบลอๆครับ ก็จะมีเส้นน้ำตกครับ เส้นน้ำตก ของแท้จะล้นๆครับ เนื้อจะล้นและปิ้น เกิดจากการพิมพ์ เดี๋ยวจะมีเส้นตรงซอกขาของช้างครับผม หายากครับรุ่นนี้ สร้าง 1,000 องค์ เป็นพระอีกหนึ่งรุ่นที่น่าเก็บ รุ่นนี้ในประวัติ ใช้เวลาปลุกเสก 5 เดือนครับ ใช้เวลาปลุกเสก 5 เดือน ท่านอาจารย์อุดมปลุกเสก 5 เดือน ในวันที่ 20 สิงหา ปี 61 จนถึง 21 ธันวา ปี 61 ใช้เวลาปลุกเสก 124 วัน เป็นพระที่น่าเก็บครับรุ่นนี้ อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ของพระรุ่นนี้ เป็นพระพุทธทรงเครื่อง ทรงเครื่อง ทรงเครื่องจักรพรรดิครับ ฐานเรือนปราสาท ตรงฐานจะมีกุมาร กุมารดูดลก กุมารดูดลกนะครับผม สวัสดีครับ